วิธีสร้างรายได้เสริมแบบคู่รักให้เงินโตขึ้นโดยไม่เหนื่อยเกินไป สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์คู่รักและการเงินตอนที่ 10 วันนี้เป็นหัวข้อที่หลายคู่ถามมาว่า เราสองคนอยากมีรายได้เพิ่ม แต่ไม่อยากเหนื่อยกว่าเดิมต้องทำยังไง จริงๆ แล้วคู่รักมีข้อได้เปรียบมากกว่าคนเดียวหลายเท่า เพราะมีกำลังสองคน บวกไอเดียสองหัว และความรับผิดชอบหารสอง ทำให้สร้างรายได้เสริมแบบไม่หนักเกินไปได้ง่ายมากครับ ทำไมคู่รักควรมีรายได้เสริมร่วมกัน เพราะรายได้เสริมช่วยให้ ลดความกดดันรายได้หลัก เก็บเงินเร็วขึ้นหลายเท่า มีเงินสำหรับเป้าหมายใหญ่ เช่น บ้าน ท่องเที่ยว หรืออนาคตลูก รู้สึกว่าเป็นทีมที่สร้างบางอย่างร่วมกัน ช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นมาก แถมรายได้เสริมหลายแบบทำสบายๆ ได้ที่บ้าน เหมาะกับคู่รักยุคนี้สุดๆ ครับ 6 วิธีสร้างรายได้เสริมแบบคู่รักที่ทำได้ง่ายที่สุด 1. ทำคอนเทนต์ร่วมกัน TikTok YouTube Podcast คู่รักเป็นคอนเทนต์ที่คนอยากดูมากที่สุดกลุ่มหนึ่ง ไอเดียที่ทำได้เช่น ไลฟ์สไตล์คู่รัก การเงินคู่รัก ทำอาหาร แต่งบ้าน เลี้ยงสัตว์ แชร์ประสบการณ์จริง ทำง่ายไม่ต้องลงทุนมาก แต่โอกาสโตสูงมากครับ 2. เปิดร้านออนไลน์เล็กๆ ด้วยกัน เช่น เสื้อผ้า สินค้าพรีออเดอร์ ของใช้ งานแฮนด์เมด แบ่งหน้าที่กัน คนหนึ่งแพ็คของ อีกคนทำคอนเทนต์หรือตอบแชท ทำด้วยกันเท่ากับสนุก ไม่เหนื่อยคนเดียว 3. ลงทุนเล็กๆ แบบหารสอง เหมาะสุดสำหรับคู่รักที่มีทุนไม่เยอะ ตัวเลือกที่ทำง่าย กองทุนรวม หุ้นปันผล ทองคำสะสม ซื้อกองทุนรายเดือนแบบ DCA ไม่ต้องใช้แรง แต่เพิ่มรายได้แบบช้าแต่ชัวร์ครับ 4. รับงานถ่ายภาพ ตัดต่อ ทำกราฟิกเป็นทีม ถ้าทั้งคู่มีทักษะร่วมกันบางอย่าง เช่น ถ่ายภาพ แต่งภาพ ตัดต่อ ทำภาพคอนเทนต์ สามารถรับงานเล็กๆ ได้เลยครับ ข้อดีคือ รายได้ดี ใช้เวลาว่างสร้างเงิน ทำที่บ้านได้ สนุกมาก หลายคู่เริ่มจากงานอดิเรกกลายเป็นงานจริง 5. ทำอาหารขายออนไลน์แบบคู่รัก สั่งจองผ่านไลน์หรือเพจ ทำเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้ ขายง่ายมาก เพราะคนชอบเรื่องราวของคู่รักที่ทำอาหารด้วยกัน 6. ทำบริการเล็กๆ เช่น รับจัดดอกไม้ รับตกแต่งบ้าน รับจัดของขวัญ เหมาะกับคู่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ ทำงานเบาๆ แต่รายได้ดีมากครับ ยิ่งทำด้วยกัน ยิ่งสนุก วิธีเลือกงานเสริมแบบที่เหมาะกับคู่เรา ถามกัน 3 ข้อนี้ 1. เรามีเวลาว่างตรงกันวันไหน สำคัญมาก เพราะรายได้เสริมต้องไม่ทำให้ความสัมพันธ์เหนื่อย 2. เราสองคนถนัดอะไรเหมือนกัน ทำในสิ่งที่ถนัดเท่ากับโตเร็ว ไม่เบื่อ 3. เราต้องการรายได้เสริมเดือนละเท่าไหร่ ตั้งเป้าชัด เช่น 3,000 บาทต่อเดือน 5,000 บาทต่อเดือน หรือ 10,000 บาทต่อเดือน เป้าเล็กๆ ดีที่สุดเพราะทำได้จริงครับ สุดท้ายนี้ รายได้เสริมแบบคู่รักไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างประสบการณ์ ความสนุกและเป้าหมายร่วมกัน ทำช้าๆ ทำวันละนิด แต่ทำไปด้วยกัน รายได้จะมาเอง และความรักก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นด้วยครับ ตอนหน้าเราจะพูดเรื่อง วิธีสร้างนิสัยการเก็บเงินคู่รักให้ติดใน 30 วัน อย่าลืมติดตามตอนที่ 11 นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ